สวัสดีครับสวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือ2ขอนแก่นนะครับหรือว่าวัฒนชัยเจริญรถบ้านนะครับสำหรับท่านใดนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ให้กับช่องวัฒนชัยเจริญบ้านนะครับหรือว่ารถบ้านมือ2ขอนแก่นนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาสำหรับนะครับท่านใดที่ไม่สะดวกในการติดตามทางช่อง YouTube นะครับให้ท่าน นะครับเข้าไปที่ Facebook นะครับพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือ2ขอนแก่นนะครับ ส่วนวันนี้นะครับเรามีนะครับรถอีโคคาร์เข้ามาใหม่นะครับราคาเบาๆแสนนิดๆนะครับ แสนนิดๆนะครับรถจะขายตามสภาพนะครับเป็นรถบ้านมือเดียวนะครับรถเขาตีเทิร์นโชว์รูมนะครับ คันนี้นะครับ Attrage ปี 2013 หรือว่าปี 2556 นั่นเองนะครับ ฟังเสียงนะครับเดี๋ยวผมจะพาดูจุดด้อยจุดเด่นนะครับภาษีอยู่ที่ตุลา65นะครับ เล่มเอกสารพร้อมโอนนะคันนี้ ให้ดูภายในนะครับ นี่ครับเป็นไฟฟ้านะครับได้แอร์แบ็กคนขับนะครับเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับเล่มเอกสารมาดูนะครับเป็นรถที่ใช้งานอยู่ที่สารคามนะครับจดทะเบียนปีนะครับ2556นะครับ เครื่อง 1,200 นะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับ เล่มไม่มีชำรุดสูญหายภาษีนะครับตัวนี้ถูกมากอยู่ที่832 บาท นะครับการโอนย้ายมีแค่ธนาคารโอนกรรมสิทธิ์ให้นะครับเจ้าของเดิมเป็นผู้หญิงนะครับ ให้ดูสภาพนะครับคันนี้นะครับเปิดราคาอยู่ที่นะครับ 129,000 บาทนะครับ 129,000 บาทถูกเพราะว่ารถมันมีโดนแตะท้ายมานะครับแต่หน้าไม่โดนนะครับรถการขับขี่ก็จะยัง ปกติเหมือนเดิมนะครับดูเม็ดอาร์คฝั่งนี้นะครับเดิมๆนะครับ เผื่อท่านใดที่ยอมรับได้นะครับเอาไปใช้งานนะครับซึ่งนะครับมันถูกมากนะสำหรับรถปี 2013 นะครับ ขายตามสภาพคันนี้นะครับให้ลูกค้ามาดูเองไม่ได้จัดส่งนะครับไม่ได้เปลี่ยนของเหลวให้นะครับ เอาเฉพาะท่านที่ยอมรับได้นะครับมาดูฝั่งนี้นะครับเบาะของเขาหุ้มมาหมดนะครับเดิมมันเป็นเบาะผ้านะครับไฟฟ้าเช่นกันนะครับ ดูฝั่งนี้นะครับสิ่งที่ตำหนินะครับ ด้านบนอยู่นะครับรถคันนี้ไม่ได้คว่ำนะครับแต่นะครับมีเบียดท้ายนะครับ เบียดท้ายแล้วก็ตรงนี้เห็นเม็ดอาร์คไหมครับถ้าเม็ดอาร์คเดิมๆจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ นี่มันหายไปนะครับ หายไปนะครับก็คงจะซ่อมอู่นะครับรถน่าจะนะครับมีการ ชนทางด้านท้ายนะครับทีนี้นะครับ ช่วงแก้มหลังฝั่งนี้บุบนะครับ พอบุบนะครับเขาก็จะ แกะเม็ดอาร์คนะครับเคาะ นะครับถ้าเป็นตามอู่นะครับแกะ ถ้าจริงๆนะครับถ้าเป็นบางศูนย์นะครับถ้าเข้าประมาณนี้นะครับเขาก็ จะใช้ตัวดูดนะครับ ก็จะเม็ดอาร์คก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่นี่เป็นอู่ทางอู่เล็กๆนะครับเขาน่าจะแกะนะครับ นี่ครับให้ดูนะครับเป็นตัว Attrage นะครับ4ประตู นะครับสีสันก็โอเคนะครับมีตำหนิเล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวพาดูทางด้านท้ายนะครับค่อยวนมาที่ห้องเครื่องนะครับ การขับขี่ปกตินะครับไม่ต้องห่วง นะครับ มาดูทางด้านท้ายนะครับ นี่นะครับราคา 129,000 บาทนะครับไม่แพงนะครับนี่ครับเห็นไหมครับเม็ดอาร์คมันโดนแกะไปนะครับ แต่ตัวนี้ยังอยู่นะครับรถมันเบียดเบียดนะครับนี่ด้านในยังอยู่นะครับแต่พวกนี้มีการเก็บแก้นะครับดูงานมันจะไม่ค่อยละเอียดนะครับ ก็มีฝานี้นะครับรถน่าจะเบียดไปในลักษณะด้านข้างอย่างนี้นะครับโดนแตะท้ายมาหน่อยนะครับเราจะดูได้ยังไงนะครับ เรามาดูช่องยางอะไหล่นะครับ นี่พวกนี้ยังเป็นเค้าโครงเส้นเดิมนะครับฝั่งนี้ได้อยู่นะครับนะไม่มีโดนก็มีฝั่งนี้นะครับด้านล่างนะครับเห็นไหมครับมันจะยับยับหน่อยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะยังอยู่เดิมอยู่ครับก็มีแตะตรงนี้ด้วยนะครับ ให้ดูรายละเอียดนะครับตัวนี้เผื่อท่านใดที่ยอมรับได้นะครับ มาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้จะยังคงเดิมนะครับเม็ดอาร์คยังอยู่ครบนะครับ ด้านบนอยู่ครบหมดนะครับไล่ดู นะครับ มีแค่ฝั่งซ้ายนะครับประตูหลังซ้ายที่เขาแกะเคาะนะครับแล้วก็ ท้ายซ้ายขวานะครับมีเข้านิดหน่อยนะครับ ถ้าเป็นรถเดิมนะครับที่นะครับไม่มีการชนหรือว่าการซ่อมสีนะครับ ตัวนี้มันจะอยู่ราคาที่ประมาณ 17 18 ถึง 20 นะครับบางเต็นท์นะครับ แต่คันนี้นะครับเราจะขายตามสภาพอย่างนี้ที่ท่านใดยอมรับได้นะครับ ให้ดูฝั่งนี้นะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆนะครับรถไม่ได้คว่ำนะครับถ้าคว่ำนะครับเม็ดอาร์คมันต้องหายสองข้างนะครับ นี่ครับแอร์แบ็กนะครับส่วนเลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่นะครับ 130,000 กว่าโลนะครับ ปรับกระจกมองข้างได้พับกระจกมองข้างได้นะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้นะครับก็ได้แอร์แบ็ก1ลูกนะครับแล้วก็ เป็นระบบเบรก ABS ด้วยนะครับ ทางด้านหน้านะครับไม่มีการชนนะครับ เราเช็คดูดีแล้วนะครับ ให้ดูนะครับ ได้ ABS นะครับนี่ครับเม็ดอาร์คซุ้มซอกนะครับ เบ้าโช้คเดิมๆนะครับน็อตฝากระโปรงไม่ได้ขยับเลยรถคันนี้ไม่มีโดนหน้านะครับฝากระโปรงอยู่ครบมอกนะครับเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับซีลนะครับ นะ เผื่อท่านใดที่ยอมรับได้นะครับอันนี้เราต้องรายงานตรงๆนะครับ แต่การขับขี่ยังอยู่เดิมนะครับแต่จะมีตำหนิด้านท้ายนะครับตัวนี้เป็นเครื่อง3สูบนะครับ 1,200 ซีซีนะครับ เป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้านะครับนี่นิ่งๆนะครับ ดูกำลังอัดเครื่องยนต์นะครับ เครื่องไม่มีปัญหานะครับรถวิ่งยังน้อยอยู่นะครับไม่ถือว่ามากเลยนะครับ นี่นะครับ การขับขี่ดีนะครับช่วงล่างดีนะครับไม่มีปัญหาใดๆ นะครับมีแค่ตำหนิในเรื่องการชนนะครับที่ท่านยอมรับได้นะครับ ส่วนท่านใดสนใจคันนี้นะครับเปิดอยู่ที่ 129,000 บาทนะครับ 129,000 บาทสนใจนะครับโทรมาสอบถามได้นะครับที่เบอร์ 098 นะครับ 274 4279 นะครับที่เบอร์ 098 274 4279 ID Line ผมนะครับ 0944754441 นะครับเป็น ID Line นะครับไม่ใช่เบอร์โทรนะครับ แล้วก็ส่วนท่านใดนะครับอยากมาดูรถตัวจริงนะครับโทรสอบถามก่อนนะครับว่ารถยังอยู่ไหมนะครับถ้ารถยังอยู่นะครับ ผมก็จะให้นัดลูกค้ามาดูได้เลยนะครับไม่ต้องมัดจำนะครับ ก็ชุดโอนนะครับเล่มเอกสารพร้อมโอนเลยนะครับโอนไม่ได้นะครับโอนย้ายไม่ได้นะครับยินดีคืนเงินนะครับมีสัญญาซื้อขายให้นะครับ ก็ ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนพร้อมกับเจ้าตัว Attrage คันนี้นะครับขอบคุณครับ